นี่ค่ะ ที่เราทำเมื่อวานนี้นะคะวันนี้เซ็ตตัวแล้วเราจะออกมา คลุกมะพร้าวค่ะ เปิดมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการ แซะ นิดนึง ออกมาดี ร่อน ทุกๆด้าน เสร็จแล้วคว่ำเลยค่ะ ออกมาแล้ว ตามพิมพ์ของเราเลย แล้วเราก็จะมา มะพร้าวผงกันนะคะ สวยงามค่ะ พุดดิ้งน้ำนมถั่วเหลือง ตอนนี้เพื่อความสวยงาม เราจะมาแต่งด้วย ผงโกโก้หน่อยค่ะ จะเยอะไปนะเราก็ใช้นี่อุปกรณ์ร่อนเลยค่ะ สวยงามค่ะ ไว้กินกับ ชากาแฟคู่กัน สวยงามนะคะ นี่นะคะ ที่เราออกมาจากตู้เย็น แกะออกค่ะ แล้วก็ทำการแซะหน่อยนึง ร่อนดี ร่อนดีทุกอัน แล้วก็คว่ำค่ะ พุดดิ้งที่เหลือนะคะแกะออกจากพิมพ์ โรยเลยจ้า ผงมะพร้าว ผงมะพร้าวก็หอมมาก เพิ่มข้างๆนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ พุดดิ้ง ของเราชาเขียว เกี่ยออกหน่อยนึง ไม่ค่อยเห็นมะพร้าว เติมมะพร้าวได้ สวยงาม ทำให้ดูอีกด้านหนึ่ง เติมโกโก้ 3แบบค่ะ แบบ original โรยผงมะพร้าว โรยโกโก้ โรยชาเขียว เรียบร้อยค่ะ ตักชิมดู อร่อยค่ะ <laughs> ยังไม่ทันกินเลยอร่อยค่ะ อร่อยไม่หวานมาก ขนมหวานพุดดิ้งสำหรับ การกินเจ เรียบร้อยแล้วค่ะ